Clear River.
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียวจะมากินยำมะม่วงน้ำปลาร้าให้ดูค่ะยำมะม่วงเอ่อเขียวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ที่ซื้อคุณยายมา มะม่วงเขียวใหญ่น้ำปลาร้า นี่กินเลยคำแรก ใส่หอมเยอะๆกุ้งแดง ไม่เปรี้ยว จะออกมันๆอืม เข้าท่าดีไม่เผ็ดฟัน อร่อยดีค่ะ กินแล้วระบายดีนะเนี่ย อืม อร่อยอร่อย ไม่เผ็ดฟัน มาค่ะเพื่อนๆทุกคนมากินด้วยกันเลยค่ะ อร่อย นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ กรอบ ฟังดิกรอบกรอบ มาค่ะ ค่ะ เพื่อนๆไปทำกินกันได้นะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย